สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศที่กำลังรับชมนะครับ อยู่กับปัญหางานเชื่อมอลูมิเนียมคือเก่าครับ อันนี้เป็นแข้งมอเตอร์ไซค์เวฟ100นะครับเวฟฮอนด้าเวฟ มาด้วยอาการ เกี่ยวหัวเทียนรูดนะครับ บินแตกหาย เนาะ มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้ น้ำมันเครื่องแห้งไวเนาะ น้ำมันเครื่องแห้งไวแล้วก็ เฮ็ดให้เกิดปัญหาลูกสูบ ติดนะครับ สังเกตรอยคราบดำๆได้เนาะ คลิปนี้เราจะมาบอกถึงกันว่า นะครับในเมื่อมันหายจังซี่นะครับถ้าเขาจะตีปอกเกลียวนะตีปอกเกลียวเฮ็ดหัวเฮ็ดเกลียว น็อตติดน้ำมันเครื่องใหม่นี่ก็ มันก็คงจะบ่ได้เนาะ มันก็ต้องมีวิธีเดียวนะครับก็คือ เพื่อการ save รายจ่ายของ เจ้าของรถก็คือต้อง เชื่อมทำขึ้นใหม่นะครับผม ถ้าเจ้าของรถมีเงินนะครับแข้งตัวนี้มันเป็นแข้งกลางเนาะก็สามารถ ที่จะเบิกใหม่ได้นะครับซื้อใหม่ได้แล้วก็ บ่ต้องเชื่อมนะครับแต่ราคาก็แล้วแต่หม่องแต่ร้านเนาะ แต่ว่าการเชื่อมนี่ก็ เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ซุมื้อนี้มันก็มีหลายหม่องนะครับเวลา เกิดปัญหานะครับ บ่ว่าจะเป็นเชื่อมด้วยแก๊สนะฮะช่างผู้เพิ่นเก่งๆนะครับเพิ่นจะเชื่อมแก๊สเนาะ แล้วก็อาจจะมาสองก็เชื่อมอาร์กอนนะครับผม ซึ่งในการเชื่อมแก๊สเชื่อมอาร์กอนนะครับ ก็ หลักการเดียวกันก็คือว่า ชิ้นงานเนี่ยต้องสะอาดนะครับชิ้นงานที่ต้องสะอาด นะครับในคลิปนี้ผมก็จะเชื่อมอาร์กอนนั่นแหละครับแต่ว่า ชิ้นงานมันเป็นทั้งที่แล้วมันก็ต้องทำความสะอาดที่เก่าเนาะทำความสะอาดให้มันดีนะครับถ้าทำความสะอาดบ่ดีมันก็ จะมีปัญหา นะครับทุกคลิปผมเคยเฮ็ดไปนะครับก่อนที่ทำความสะอาดนะครับ ผมจะใช้วิธีบ้านๆง่ายๆนะง่ายๆคือโดยการ ใช้แก๊สเท่านี้แหละ ง่ายดีนะครับ ง่ายดีแล้วก็ชิ้นงานสะอาดนะครับชิ้นงานสะอาด เดี๋ยว เห็นบ่ อาจจะบ่เห็นเนาะ ง่ายดีชิ้นงานสะอาดนะครับผม ส่วน พี่น้องจะใส่วิธีใดก็ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะอันนี้ผมจะใส่หัวตัดเนาะครับเนาะ ใส่ไฟพอประมาณเนาะ ถามว่าในการเชื่อมอาร์กอนกับเชื่อมแก๊สนะครับมันอันตราย ต่อกับไอ้อันใดหลาย อันนี้มันก็ตอบยากนะครับ ถามว่าอันตรายบ่มันก็อันตรายตั้งแต่พี้ล่ะครับ ตั้งแต่ใช้แก๊ส เชื่อมพี้ล่ะ ส่วนอาร์กอนก็ ดูแลนะครับดูแลป้องกันมีการดูดอากาศที่ดีนะครับ มีการดูดอากาศที่ดีแล้วก็ ป้องกันหน้ากากนะครับ ที่ดีก็คงจะ แก้ไขได้ระดับหนึ่งเนาะ เบาไฟนะครับเบาแล้วก็ดับเร่งเบาเร่งเบา เร่งเบาเราไล่เบาเร่งเบานะครับ ก็เริ่มร้อนเนาะ เริ่มร้อนแล้วชิ้นงานก็จะสะอาดนะครับ ถามว่า มี FC ถามมากันว่าแก๊สกระป๋องนั่น แก๊สหัวตัดไอ้บ่แม่นแก๊สกระป๋องนะแก๊สที่เขา เป่าไหมครับแก๊สเป็นแก๊สกระป๋องอะมันสามารถเชื่อมได้บ่ มันความร้อนบ่ถึงเด้อครับความร้อนบ่ถึง ครับ อันนี้ก็ เฮ็ดมันก็สะท้อนแสงเนาะ ย้อนแสง นะครับ อันนี้คือการทำความสะอาดแผลเนาะ ทำความสะอาดแผล ก่อนที่จะทำการ นะครับ ลงลวดเชื่อม นะครับ ในการเชื่อมนะครับ คลิปนี้ผมจะใช้วิธีเชื่อมอาร์กอน สังเกตบ่ครับ ผมแก๊ส อันนี้คือคราบน้ำมันมันบ่มีแล้วเนาะ มันบ่มีแล้ว เวลาการเชื่อมการหยังมันจะเกาะดี อันนี้มันจะเกาะดี ถ้าผู้ใดมีลวดเชื่อม ที่หล่อนะครับหล่อเองนะครับหล่อจากเศษอลูมิเนียมเศษหยังอันนี้ขี้มันนะครับ เราก็เอาออกนะอันนี้ขี้มัน มันจะเป็นแดงๆนะครับมันเคี่ยวออก ลงลวดเชื่อมแล้วก็ ก่อขึ้นมาให้ได้ระดับครับ จากนั้นก็จะไปทำการเจาะเฮ็ดเกลียวให้มันได้ตามขนาด ตามไซส์มันเนาะ ก็ถือว่าคลิปนี้เอาเป็นว่าการทำความสะอาดแผลก่อนเชื่อมเนาะครับเนาะ ในการเชื่อมแข้งมอเตอร์ไซค์เวฟ หรือ การเชื่อมอลูมิเนียมทั่วไปนะครับก่อนเชื่อมก็ทำความสะอาดแผลที่ดีนะครับเป็นการทำความสะอาดแผลที่ดีแล้วก็ง่ายนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะเอาไว้ส่ำนี้พี่น้องขอบคุณ FC แฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ